หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะ น้องไนล์อะไปอำนาจเจริญใช่ไหมไปบ้านคุณปู่คุณย่า เจอนี่ทุกคน เราเจอเบเบ้ตัวใหม่นะ
ทุกคนครับนั่นคือตัว Random Booster
โอ้โห Random Booster มันเป็นยังไงอะพี่ไนล์ โอ้โห มันจะต้องสีม่วงแน่ๆเลย งั้นเราแกะเลยดีกว่าไหมเด็กๆอ่ะแกะเลยแกะเลย
โอเค เจ็บแบบ นี่ครับ เฮ้ย นี่ไง
สีอะไรสีอะไร
สีม่วง
สีม่วงจริงด้วยทุกคน
ของเขา
แกะออกมาจากถุงดูซิพี่ดี
ขน
เฮ้ยเหมือนเลยอ่ะ เหมือนตรงกล่องเลย
หลายตัวมาก
แสดงพี่ไนล์ครับ แสดงว่าเวลาเราซื้อเบเบดอ่ะ เราต้องดูจากกล่องใช่ไหม เพราะว่าแกะออกมามันเหมือนในกล่องเลยอ่ะ โอ้โห ทุกคน มันเหมือนในกล่องมากเลยอ่ะ
ขาหนู
เฮ้ย เหมือนจริง
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมันหนักอยู่นะ
อยากจะมาจากอยู่นะ
อ่ะใส่ตูดใส่ตูด ใส่ไปซิคุณขาวเป็นไงบ้าง ใส่ได้ไหมเนี่ย อุ้ยทำไมมันใส่ยากงี้เลยเหรอ
ต้องหาที่นิ่มๆเอ้ยแป๊บนึงนะ
มานี่มา มานี่
ไหน
ทำไมอ่ะพี่ไนล์มันใส่ตูดยากขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่มันไม่ได้ใส่ยากครับ ก็ให้กด
รอ รอ ดูสิ ไปใส่ตูดเบเบ้ไปใส่อะไรตรงนั้น เป็นไงบ้างพี่ไนล์ใส่ตูดไปแล้ว โอ้ใส่ยากเหมือนกันนะเนี่ยตูด นี่ตูดเบเบ้ของเรานะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Random Booster Number one ใช่ไหม
BX14
BX14 โอเค ลองเล่นเลยไหม เดี๋ยวเราจะเอาสนามเบเบดนะทุกคนนี่ เดี๋ยวจะให้น้องไนล์ลองเล่นดูดูซิว่า ตัวนี้อ่ะมันจะสู้ตัวอื่นของน้องไนล์ได้หรือเปล่า เอาเลยพี่ไนล์ เอ้ย
ทำไมมันนิ่งๆอ่ะ
มามีว่ามันไม่รุนแรงเท่าไหร่อ่ะเขาเรียกว่าอะไร มันเบาๆอุ้ยแต่ก็แรงอยู่นะ
ไม่เบานะ
แรงอยู่นะ
เบามากมองไม่ทันเลยอ่ะเร็วมาก
ใช่แต่มันก็เร็วอยู่นะทุกคน แต่ว่าดูจากกล้องเนี้ยมันจะแบบ
ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่
มันจะไม่ค่อยเร็วแต่ว่าดูด้วยตาเปล่านี้เร็วอยู่นะ
มันไม่
เอางี้ไหมเด็กๆ เราลองเบเบดที่เรามีอ่ะ ตัวใหม่ล่าสุดของเราอ่ะสองตัว เราลองเอามาแข่งกับเจ้าตัวนี้ดูดีไหม ลองดูดีไหมคุณพร้อมหรือยังเดี๋ยวนะ เดี๋ยวอธิบายก่อนก็คือว่าพี่ไนล์เนี่ยจะเป็นตัวเก่ารอบที่แล้วใช่ไหม
เราต่ำๆ
ของคุณเขาจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของวันนี้ที่แกะใช่ไหม โอเคนะ3 2เริ่ม โอ้โห ลงไปแล้วนะเอ้ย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 
ป้าไม่แต่พี่หยานนะ
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใครอ่ะหนู
เอ้ยดูไม่ทันเลยอ่ะ ขออีกรอบได้ไหม
เขา
ขุนเขาเหรอ ตัวม่วงเหรอ อ๋อจริงเหรอ แสดงว่าตัวม่วงนี้จะเป็นสายตีหรือเปล่า
แต่ว่า
รอบที่สองนะ เริ่ม รอบเมื่อกี้ดูไม่ทันนะทุกคน
ไม่กินไม่เลย
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ตัวสีแดงแบบมันเหมือนจะหนักกว่านะมามีขอดูหน่อย
พี่นายทำให้มันปากมือหนู
อุ้ยแต่ว่ามันก็เหมือนหนักเท่ากันอยู่นะ มันเหมือนจะหนักเท่ากันอยู่นะทุกคน
เพราะว่า ตัวนี้มันหนักกว่าตอนแรกเพราะว่าหนูเล่นมาเพราะว่า หนูเล่นมาแล้วสีมันก็เริ่มลอกมันก็เลยน้ำหนัก มันเกือบเท่ากันแล้ว
ใช่ใช่แล้วก็มันก็แรงมากเลยนะเดี๋ยวขอดูอีกรอบที่ 3อ่ะอันนี้เป็นรอบตัดสินนะทุกคนเดี๋ยวจะมาดูว่าเบเบดตัวไหนนะ
มันไม่แดง
จะเจ๋งกว่านะ
เป็น จะโหดที่สุด
ลงไปแล้วโอ้โห โอ้โหตีแรงมาก โอ้รอบนี้ต้องเอาใหม่นะทุกคนเพราะว่า มันกระเด็นออกไปตรงนู้นน่ะ มันหลุดกรอบไปเลยเนี่ยหลุดสนามเบเบดของเราไปเลยรอบที่ 4 พร้อมนะพร้อมนะ
แต่ตัวนี้ตก แล้ว
มาคุณ เริ่ม ลงไปแล้วนะคะโอ้โห ตอนนี้สีแดงตีสีม่วงสีม่วงหมุนรอบสีแดงอยู่นะทุกคนเฮ้ยสีม่วงตีสีม่วงตีตีแล้ว
ใช่อ่ะ
เฮ้ย เหมือนเท่ากันเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอ้โห
เป็นภาพกระโดมไหม
หาคนชนะไม่ได้เลยเกมนี้รอบที่5แล้วนะทุกคน ไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วตีแล้วนะสีม่วงตีสีแดงสีแดงสีแดงก็ตีสีม่วงเฮ้ย เฮ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว โอ้โหสีม่วงหยุดแล้วนะสีแดงชนะไปเอาอย่างนี้เรามีเบเบกี่อันเราลองเอารวมดูดีไหมว่าตัวไหนจะชนะชูลงไปเลยเอาแบบ4อันเลยไหมสนามนี้รับได้ไหม4อัน
น่าจะไม่ได้
เราลองดูลองดูเดี๋ยวเราจะลองเอาสนามเบเบดของเรากับเบเบด4ตัวอยู่ในสนามนี้เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะได้หรือเปล่าพร้อมยัง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว คุณเขาพร้อมยังคุณเขาต้องเลือกเบเบดมา2ตัวเฮ้ย
ไม่พร้อม
คุณเขาตัวม่วงตัวนั้นน่ะตัวเก่งอ่ะ มันจะมีตัวม่วงตัวเก่งตัวเดิมเราอ่ะ พี่นายเอาสีแดงได้ไหม
เอาสีแดงกับ
กับสีอะไร คุณเขาเอาสีม่วงจะได้แยกทีมได้ พี่นายเลือกมาแล้วนะทีมสีแดงของพี่นายมีตัวอะไรบ้างครับ
เฮลไซ
อันไหนเฮลไซครับ
นี่ครับ
เฮลไซนี่เป็นตัวแบบไหนครับ
ตัวสายป้องกัน
สายป้องกันการโจมตีใช่ไหม
ใช่
และตัวนี้ล่ะครับชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อ
สายตี
ฮิวแฮมเมอร์
นี่ฮิวแฮมเมอร์ สายตีนะสายลุกสายตีโอ้มีรับกับลุกโอ้โหเตรียมการมาอย่างดีเลยคิดว่าตัวเองจะชนะไหมครับ
ชนะ100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกับทีมสีม่วง คุณเขาเลือกตัวไหนมาครับ
นินจา
นินจานินจาฮาโตริหรือเปล่าอันนี้เป็นสายอะไรครับ
ชาย
สายตีเปล่าอ๋อสายป้องกันแล้วไหนสายตีสายตี
ป้องกัน จี
เฮ้ยนี่สายตีนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องขุนเขากับน้องไนล์ใครจะชนะพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมแล้วนะพร้อมแล้ว5 4 3 2เริ่มลงไปแล้วชุดต่อเลยครับชุดต่อเลยครับพี่ไน โอ้โหตอนนี้โอ้โหไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนโอ้สีแดงนำไปแล้วนะสีแดงขุนเขาตามขุนเขาตามเลยโอ้โหสีแดงจอดแล้วสีแดงจอดแล้ว
พี่น่าจะจับหัวหนู
โอ้โหโอ้โห
เมื่อกี้ฟ้าไม่ได้จับหัวหนูแล้วยายมาฝ่า
อันนี้เป็นสายอะไรครับ
สายตีไม่
ไอตัวนี้สายอะไรสายตั้งรับใช่ไหมโอ้โหตั้งรับเก่งมากเลยอ่ะมันชื่ออะไรนะพี่ไนล์
อ๋อสายป้อง ใช่ครับสายป้องกัน เฮลไซ
สรุปแล้วเราก็ชนะแล้วนะสีแดงชนะไปตบมือให้พี่ไนล์หน่อยเย้ โอ้โหสำหรับคลิปนี้เราก็รู้แล้วนะว่าตัวไหนจะชนะลองอีกรอบไหมคุณแก้มือไหม
แก้
ค่อยน้องแก้มือจะเปลี่ยนตัวเปล่าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
กลัวไหม
เฮ้ยตัวพี่ไนล์เมื่อกี้สิคุณถ้างั้นน่ะ ตัวเด็ดเลยนะเมื่อกี้น่ะเอาไหมเปลี่ยนไหม คุณเขาเลือกแล้วมีตัวอะไรบ้างครับ
เฮลแฮมเมอร์
โอ้เฮลแฮมเมอร์
เวมากับปอเตอร์ยอม
กับปลาฉลามปลาฉลามนี่ตั้งรบเหรอหรือตั้งรับ
แต่ยอมตีด้วยกัน
อ๋อสายโจมตีโอ้โหสายลุยเลยนะ
แต่จับตีกับแต่จับ
พี่ไนล์ล่ะพี่ไนล์มีอะไรบ้างมีสายไหนบ้าง
เฮลไซเหมือนเดิม
เฮลไซเหมือนเดิม
และทีนี้ก็เอาตัวนี้มา
ตัวนี้คือ
ก็คือตัวลานแดกเกอร์
เป็นสายอะไรครับลานไดเกอร์
ตีครับ
สายตีอีกแล้วตัวนี้ก็สายตีเหรอ
ไม่ตัวนี้เป็นสายป้องกัน
อ๋อสายป้องกันกับสายตีโอเคเดี๋ยวเตรียมตัวชูดเลยนะเด็กๆ3 2เริ่ม ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้วโอ้โห โอ้โห ตีกันสนั่นเลยเข้าไปแล้วนะตัวที่สองตามมาเลยนะครับตามมาเลย ตามมาเลยตามมาแล้วนะโอ้โหสายตีสายตีกับสายลับอันไหนจะชนะ ตึ๊บ โอ้โห โอ้ โอ้เสมอกันเลยใช่ไหมเมื่อกี้พี่ไนล์ชนะทีนี้น้องขุนเขาชนะอย่างนี้ก็ไม่มีใครชนะสิใช่ไหมสำหรับคลิปนี้นะ
ชนะ
มีแต่เบเบดตัวเก่งๆทั้งนั้นเลยไม่มีใครยอมใครเลยใช่ไหมพี่ไนล์
ใช่ครับ
ใช่แล้วนะผัดกันแพ้ผัดกันชนะโอ้โหสนุกมากเลยถ้าเพื่อนๆนะมีเบเบดตัวไหนเจ๋งๆนะก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปตามหาใช่ไหมพี่ไนล์
ใช่ครับ
จะไปตามหาจะไปซื้อมาเล่นให้เพื่อนๆดูเลยนะ คลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะและกดติดตามช่อง
ที่ต่อไป ดูดีดีเว้ยโอ้นายชอบพุทธทีวีหนูดีเกินเมื่อควาปาติดตามนะครับ
ใช่แล้วค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย